ขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินเลือดเด้อเลียดเลียด ครับ จำคำพี่หรอก สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปมาพอกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย พาพี่พาน้องมากิน อาหารสิงโต ต้องมึงอย่างเงี้ย เปิด พาพี่พาน้องมากินอาหารสิงโต โอ้ลูกโดดเลยพี่น้องผักแก้มเฮากับสารพัดผักเลยพี่น้องเอ้ยเต็มพระเขาอายะ ลาบเลือดพี่น้องลาบเลือด มาบ่ต้องเว้าหลายสำหรับบ่าวเหิน ยัด แบนมาให้เบา ใส่แบนมึงนี่เนาะก่อยซีนเนาะ เอาสาบฟ้าแล้วกันพี่น้องเอ้ยอดเอาอีกจากมือสองมือ ขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินเลือดเด้อเลียดเลียด ครับ จำคำพี่หรอก โอ้ครับ อืม อืม ได้ยินแต่เสียงรถเสียงล่าล่ะพี่น้องเอ้ยเงียนอยู่ข้างทางไง โอ้ใส่หมากหนึ่งเพชรขนาดพี่น้องบ่เพชรใหญ่นี่ สดกินเลยนะ เนี่ยสดๆเลยพี่น้องเนี่ยงัวน้อย ผักสวนแม่เฒ่าอัน ทุกอย่างเลยพี่น้องเลย เหมือนตัดหญ้าหนาเฮียน ตัดถึงต้นไม้แล้วขาดเบิด ฝนก็ตกได้ตกดีพี่น้องเอ้ย ตกเบิดมื้อเบิดคืน ตกสั่งลาแล้วบ่ ไปสุดท้ายแล้วบ่ นี่ก็กระแดงแล้วบัดนี้ บ่ได้กินโดนเลยพี่น้อง ก้อยซี้นจังซี้ ตั้งแต่ เฮ็ดงาน ยังมีเงินซื้อมาอยู่บ้านยังได้กินพี่น้องเอ้ย หลายมื้อบ่าวเหินซื้อมาซอยจุอยู่พี่น้องเอิ้นซื้อเนื้อติดมันมันแหมเนื้อเสียๆน่ะ กินบ่ได้หลายพี่น้องคันจั่งซี้ คันกลัวล่ะใครแหน่ เจ้าก็กินได้คือเก่า เดี๋ยวหลายมื้อน้าบ่าวเลาสิซื้อซอยจุมาปั่นกินแล้วว่ะ กินข้าวอิ่มก็สิได้ไปสาบฝ้าล่ะพี่น้องเอ้ย เหมาฝ้าไปสองห้อง ยังสาบกับใส่แผ่นเก็บรายละเอียดอีกเล็กน้อย ไว้สาบฝ้ามื้อนี้ แล้วก็สิมาเปิดกิจการขายปิ้งไก่อยู่หน้าเฮือนพี่น้องเอ้ย แวะมาอุดหนุนเด้อ เอฟ ซี เอาฟรี ผู้เฒ่าห้ามเซ็น แซ่บ อยากลองเบิ่งข่าโคงคือหยังเขาเจ้านะพี่น้อง ก้อยข่าโคงนะ เอาคลิปนี้พอส่ำนี้พี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า ใครเข้าเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจบ่าวเหินคำตาสวดนำเด้อพี่น้องเด้อ พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป บ๊ายบาย